เป็นฝ้ามานานแสนนานรักษามาก็ตั้งเยอะแยะทั้งเลเซอร์ทั้งกรอหน้าทั้งใช้ยา แต่ฝ้าไม่เคยหายฝ้าไม่เคยจางเลย แถมกลับเป็นเยอะขึ้น เรามีวิธีแก้ไขให้ตามเรามาเลยค่ะ ทางสถาบันเราได้พัฒนาสูตรสกินแคร์ในการดูแลเรื่องผิวหน้า The Cosmetic Drone สำหรับ Whitening โดยเฉพาะนำพาไปสู่เซลล์เป้าหมายแบบตรงจุด นั่นคือเซลล์ไฟโบรบลาสต์หรือเซลล์ที่มีส่วนในการสร้างคอลลาเจนและเอลาสติน และเซลล์ในการสร้างเม็ดสีนั่นคือเมลาโนไซต์เราได้พัฒนาสูตรสกินแคร์จนเกิดเป็นเซรั่มมนตราโดรนแอนตี้เมลาสมาขวดนี้มีขนาดโมเลกุลที่เล็กมากประมาณ 220 นาโนเมตร ฉะนั้นเนี่ยเขาจะซึมผ่านเข้าไปได้ในทุกชั้นผิวจนกระทั่งถึงชั้นผิวหนังแท้หรือว่าชั้น dermis จากงานวิจัยนะคะ X50 Photo Glow เนี่ยทันทีที่เราทาลงผิวไปแล้วเนี่ยภายใน 48 ชั่วโมง เขาจะทำให้เซลล์ผิวเราอะเกิดการสังเคราะห์คอลลาเจน type 1 ซึ่งเป็นคอลลาเจนสำหรับผิวทันที ส่วน Chlorella vulgaris หรือสารสกัดจากสาหร่ายสีเขียวที่อยู่ในนวัตกรรมโดรนเนี่ยเขาจะทำหน้าที่เป็น booster พลังงานให้กับเซลล์ผิว จากการที่เซลล์ผิวเราพอโดนแสงแดดแสงไฟตกกระทบขึ้นมาเนี่ยแทนที่แสงเหล่านั้นจะทำลายเซลล์ผิวเราแต่ เซลล์กลับนำพลังงานแสงที่ตกกระทบเข้าสู่ผิวเราไปเปลี่ยนเป็นพลังงานให้เซลล์ผิวทำให้เซลล์ผิวเราแข็งแรงขึ้น ผิวที่หยาบกร้านฟื้นตัวขึ้นเร็วมาก 100% ภายใน 2 สัปดาห์ สีผิวเราเปลี่ยนสว่างขึ้น 80% ภายใน 2 สัปดาห์ และผิวอ่อนเยาว์ลง 80% ภายใน 4 สัปดาห์ X50 Pure White ไปยับยั้งการหลั่งเอนไซม์ไทโรซิเนสและการทำงานของยีนที่ทำหน้าที่กระตุ้นให้เกิดการสร้างเม็ดสีเมลานิน แก้ตั้งแต่จุดกำเนิดของการสร้างเม็ดสีกันเลย เพปไทด์ที่ถูกปล่อยออกมาก็จะต้านการผลิตฮอร์โมนที่สร้างเมลาโนไซต์เมื่อถูก UV กระตุ้นให้สร้างเม็ดสีเมลานิน ฝ้ากระผิวหมองคล้ำของเราจะได้รับการแก้ไขปัญหาแบบตรงจุดในเซรั่มขวดนี้ยังอัดแน่นไปด้วยสารสกัดที่ได้จากพืชธรรมชาติอีกเยอะแยะมากมาย ก็อย่างเช่นไนอาซินามายหรือวิตามิน B3 ซึ่งจะทำหน้าที่ไปยับยั้งเซลล์เม็ดสีนั่นก็คือเมลานินที่ถูกผลิตขึ้นมาแล้ว ไม่ให้ขึ้นไปสู่เซลล์ผิวชั้นบน เพราะฉะนั้นเนี่ยเซลล์ผิวชั้นบนเราจะแข็งแรงแล้วก็สว่างกระจ่างใสขึ้น สารสกัดจากต้นหลิวจีนนะธรรมชาติมาก ลดการระคายเคืองผิวลดการอักเสบของสิวอุดตัน ช่วยผลัดเซลล์ผิวเราได้อย่างบอบบาง ยังมีสารสกัดอื่นๆอีกมากมาย เช่น
Allantoin น่ะเป็นสารสกัดที่ได้จากพืชช่วยปลอบประโลมผิว ลดการระคายเคืองช่วยสมานแผลด้วยช่วยในการผลัดเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพมี tranexamic acid นะ แถมได้สารสกัดจากใบบัวบกเข้าไปอีก กระตุ้นให้ผิวเราสร้างคอลลาเจน ลดอาการอักเสบของเซลล์ผิว ลดอาการบวมน้ำของเซลล์ผิว ลดการอักเสบจากการที่ผิวคุณไปทำเลเซอร์ Hyaluronic acid ตัวช่วยในการเติมความชุ่มชื้นให้กับผิว
หลังใช้นะ ผิวนุ่มชุ่มชื้น ผิวเด้ง มีสปริง ผิวออร่าเล่นแสงที่สุด ฝ้ากระจางอย่างเห็นได้ชัดเลย เหมาะสำหรับทุกสภาพผิวนะคะ โดยเฉพาะผิวที่บอบบางแพ้ง่าย ต้องใช้โดรนแอนตี้เมลาสมาเซรั่มผ่านมาตรฐานการผลิตด้วยระบบของ ISO และมี FDA Certificate ทักทุกคนที่แชร์คลิปนี้ได้เลยค่ะ